ค่าตัวพระเอกซันพงศธรรับเชิญคุณแม่แพรวพราวเนี่ยแสนหนึ่งแท้บอกพี่น้อง
อืม
อันนี้เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าหนึ่งแสนบาทแล้วมันก็เกิดดราม่าว่าอุ๊ยทำไมแพงขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะแพงกว่าแอนบอยแอนบอยยังน่าดูกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไปเปรียบเทียบใส่แซวสะ
ค่ะ อืม อ่า เป็น เป็นดราม่าอีกแล้วบ่สาวเนย
แม่นค่ะเป็นดราม่าว่าอุ๊ยนี่เหรอค่าจ้างหมอลำวงดังคุณว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันมีดราม่าเยอะในช่วงหลังๆที่ผ่านมาว่าไอ้คนเขาจัดงานเนี่ยจ้างแพรวพราวแสงทองไปเนี่ย
ค่ะ
คนเบิ่งน้อยๆอ้อเญาะแอ้แงะหรือว่าแม้แต่อะไรกลุ่มปิดไม่ถึง
อืม
สองพัน คนด้วยซ้ำ
ค่ะ
อ่าก็เป็นดราม่าขึ้นมาว่ากระแสดีหม้องใดคนบ่มีเบิ่ง
อา แต่อันนี้ยายศรีก็เห็นคนออกมาคอมเมนต์เยอะแม่นแล้ว อ่า ฟังที่จะโตโจมตีน่ะ ไปถ่ายเอาตอนที่ เอฟซี
คนน้อยๆแม่นค่ะ
คนหน่อย เอ่อ เวลาคนหลายๆผันบ่ไปเฮ็ด ก็หลายๆนะนายจิตตังสาวเนยข่อย โอ้เมื่อยนำ
เอาเว้าฮอดเรื่องหมอลำก่อนเนาะบ่แม่นว่าแต่คุณแม่แพรวพราวมีมื้อหลายมื้อน้อยพี่น้อง
อืม แม่นค่ะ
คือบางวันเห็นไหมคุณแม่แพรวล่าสุดที่เห็นบ่กี่มื้อนี่โอ๊ยคนเต็มลานเลยเดะแต่บางมื้อขอเว้าตรงๆว่าบางคนมื้อคนก็บ่เต็มอีหลี
เต็ม อืม
มันเป็น
มันก็มีทุกวงเดะล่ะแบบนี้
มันก็เป็นทุกวงที่บางวงก็บางวันก็เต็มบางวันก็ไม่เต็ม
ค่ะ
แต่คนก็จอบตะวงแพรวพราวแสงทองว่า
<chuckles> อะไรก็เกิดขึ้นแต่กับแพรวพราว
เออ หมอลำวงดังดังคักดังแน่ค่ะบัตรกลุ่มก็เปรียบเทียบใส่วงนั้นวงนี้นั่นล่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งแล้วก็มีทางคนคนหนึ่งอ่ะที่เขาคอยโจมตีคุณแม่แพรวพราวแคปมาลง
ค่ะ
ทำให้คนไปตีดราม่าภายใต้โพสต์นั้นเยอะมากๆเออยายสิทธิ์ก็เห็นอยู่แม่นบ่ค่ะ
เห็นค่ะ
เออเขาบอกว่าเนี่ยป๊าดค่าจ้างวงดัง
อืม
แล้วพอเราเข้าไปเห็นแล้วก็เข้าไปอ่านโพสต์นี่ก็อยากมาเว้าคลิปนี้คืออยากมาถามพี่น้องแล้วว่าอ่าเขาเรียกอะไรรับเชิญพระเอกซันหนึ่งแสนบาท
จริงเหรอ
จริงหรือไม่นะคะเขาก็บ่ได้ว่าเขาค้างว่าแสนหนึ่งเขาบ่ฮู้คือกันเขาบ่เคยจ้าง
ค่ะ บ่รู้คือกันพี่น้อง ค่ะ
แม่นค่ะเพิ่นก็ว่าเนี่ยจ้างไม่จ้างเขาก็มีงานทุกวันจ้าอ่าบอกว่าจะมีคนจ้างบ่มีเขาก็มีงานทุกวัน
อืม ค่ะ ค่ะ
วันไหนเขาขาดทุนคะไปหาข้อมูลมาไม่มีข้อมูลผู้ส่งส่งเรียกว่าหมาเห่าขี้อิจฉาจ้า
ค่ะ
อยากบอกว่าผู้จัดเขาไม่ขาดทุนค่ะแถมจ้างซันเพิ่มต้องเสียค่าตัวอีกงานละหนึ่งแสนบาทค่ะ
อืม
จาก สามแสนสองหมื่น นี่คือค่าจ้างของวงแพรวพราว
ใช่ค่ะ
บวก หนึ่งแสน เป็น สี่แสนสองหมื่น บาทต่องานยกืเว้นน้องซันไม่ได้ไปด้วยถึงจะราคาปกตินั่นก็คือ
อ ม
สามแสนสองหมื่น บาท
ค่ะ
ข้อมูลไม่มีอย่าพูดมันน่าอายขายความโง่ตัวเอง
อืมนี่แหละค่ะพี่น้อง
อืม
สำหรับคอมเมนต์ที่กลายเป็นประเด็นเนาะสาวเนย
มันมีคนมาแซนนั่นแหละว่า
อา อืม
บ่มีงานจ้างหรือว่าผู้ใดจ้างไปก็ขาดทุนจั่งซี้แหมจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
คือมันก็นานาจิตตังคือเฮาว่านั่นแหละเนาะแล้วบัดนี้มันก็มีคนเข้ามาเนี่ยป๊าดค่าตัว
ค่ะ
หนึ่งแสน บาทจริงหรือ
อืม
อ่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะแล้วก็โยงไปเปรียบเทียบใส่ทาง คู่บารมีอย่างเช่นซอแอนกับทางบอสบอย
ค่ะ ประมาณว่าคันราคาค่าจ้างประมาณนี้
อืม
จ้างแอนบอยมาเบิ่งดีกว่าเพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้อง
แม่นค่ะ
แล้วก็บางบางคอมเมนต์ก็บอกว่า
อืม
จ้างใหม่พัชรีมาดูดีกว่าจั่งซี้ก็มีพี่น้องค่ะอ่าขอเอ่ยชื่อเลย เพราะว่าตามคอมเมนต์นี่มันก็ชัดเจนมาก
คันให้เราเว้าตามตรงมักไผมักมัน
อืม แม่น
อันคัน เอฟ ซี คุณได้แพรวพราวเพิ่นก็อยากจ้างแพรวพราวแสงทอง
แม่น
คันเอฟ ซี แอนบอยก็อยากจ้างแอนบอย เอฟ ซี ใหม่ก็อยากจ้างใหม่
ค่ะ แม่นค่ะ
เพราะว่าหมอลำทุกวงในประเทศไทยมี เอฟ ซี ไผ เอฟ ซี มัน
อันนี้จริงพี่น้อง
จริง
ของไผของมันมักไผมักมันข่อยมักข่อยจ้างสำหรับแบบนี้วันเถาะข่อยมัก่
แม่นค่ะ ใช
แอนบอยข่อยก็จ้างข่อยมักอ่าไหมพัชรีข่อยก็จ้าง มักแพรวพราวก็จ้าง พี่น้องของไผของมันค่ะ
อืม คือแพรวพราวเนี่ยแค่ไปดูฟรีฉันยังไม่อยากไปดูเลย
มึงดูล่ะอืม
อ่ะ แล้วแต่ราคาสามสี่แสนถ้ามันจริงๆน่ะ โอ้จ้างไปเบิ่งอีหยังสูหวงกันให้คนเบิ่งติกูบ่จ้างเด้อ
อืม อ่า นะ
จ้างแอนบอยดีกว่าถูกกว่า มีคุณภาพกว่าหลายสิบเท่า
อืม อืม อืมนั่น
เบิ่งลิเกนั่นเต้นก็บ่เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เราก็พูดว่ามักไผมักมันคือเราว่าล่ะค่ะพี่น้องเราเขาบอกตรงๆว่าบ่ได้ว่ามาเข้าข้างนี่เราเว้าตามความจริง
โอ้ แม่นค่ะ ตามความเป็นจริงพี่น้อง
ไอ้มันมีดราม่าเยอะเนาะ คือว่าขนาดใหม่พัชรีช่วงหนึ่งก็มีดราม่าว่า อุ๊ย หมอลำซิ่งแพงปานนี้
โอ๊ย เออ
ข้อยไปจ้างหมอลำหมู่สิบ่ไคกว่าติจั่งซี้แหม
มีทุกวงล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่บ่อยคือแพรวพราว
ใช่ค่ะ
เออ
<chuckles>
บ่ทุกเรื่องซะเหมือนแพรวพราวทุกคนนั่นแหละ
แม่นค่ะ
ถ้าเป็นคนของสาธารณะแล้วก็โดนแหละพี่น้องหมอลำเนี่ย
โด น
คือโดนทุกคณะบ่แม่นแทบเด้ คือทุกคณะเลยแหละ แต่มากน้อยแค่นั้นเอง
อา ขออันนั้นขอเว้าซะด้วยความที่สาวเนยก็ติดตามทุกศิลปินทุกแบบทุกขนานเนาะ
อืม ทุกแบบ ค่ะ
คันมนุษย์ป้าคนนี้มาเห็นจ้างแรปเปอร์ชั่วโมงละแปดแสนสิบ่กระอักติบัดนี้
โอ้ยตายก็เพิ่นผู้ผู้เพิ่นจ้างเพิ่นมักได้บาดนี้
คุณมักเดะบัดนี้
ชั่วโมงครึ่งหั่นเด้อย่างโดน
ชั่วโมงกว่าแปดแสนนะคะ
แปดแสนนะคะพี่น้อง
อ่ะคนไทยนะนี่ แล้ว แล้วก็สำหรับคนที่เขาชอบ
อืม
แล้วบัดนี้คนที่เขามักหมอลำมาเบิ่ง ป๊าดชั่วโมงกว่าแปดแสนจ้างมาหยังแต่ว่าเขามักไงแรปเปอร์จั่งซี้แหม
ค่ะ
แล้วสมมุติว่าแรปเปอร์มาเบิ่งหมอลำจั่งซี้
แม่น
อะไรเนี่ยสี่ห้าแสนฉันจ้างแรปเปอร์จั่งซี้แหมค่ะ
ก็ถ้า เอ่อก็มีเปรียบเทียบแบบนั้นล่ะพี่น้อง
มันเปรียบเทียบกันแสดงว่าคุณเนี่ยอาจจะแบบว่าชอบไปทางแบบว่าซอแอนบอสบอยนะคะ ก็ไปจ้างได้นะคะ
ค่ะ
เขาก็คุณภาพดีเช่นเดียวกัน
โอ้ยสุดยอดค่ะ พูดถึงแอนบอยแล้วก็ข้องคุณภาพอยู่แล้วหมอลำระดับต้นนี่เลยแหละพี่น้องค่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ มันก็ถกเถียงกันนี่ล่ะค่ะพี่น้องก็แบบว่า
อืม แต่เจสิเชื่อว่าสิเป็นแค่ว่าคนบ่มักเขามาแซะแค่นั้นสาวเนยตั้งให้มันเป็นประเด็นส่ำนั้นเอง
ใช่ค่ะ
อ่าสำหรับคนที่เพิ่นมักแล้วเพิ่นบ่ได้ติดอกเพิ่นรู้อยู่แล้วว่า ราคาเท่านี้เพิ่นก็จ้าง
ใช
แพรวพ่ราวสามแสนสองพระเอกสั้นเพิ่มอยู่เท่าใดแสนหนึ่งเพิ่นก็จ่ายปั๊วเลยเด้สาวเนย
คันเพิ่นมัก
คันมักข่อยมักแหมข่อยมีตังค์พร้อมข่อยสามารถจ้างได้จังซี่แหมนี่แหละพี่น้องมันบ่สมควรดอกที่สิไป
แม่นค่ะ แม่น
อ่าเอามาเป็นประเด็นหรือว่าสิเอาไปเป็นดราม่าซะทุกเรื่อง คนเฮาแต่ละคนมีศักดิ์ศรีของไผของมันมีความเก่งความสามารถของไผของมัน มีความชอบของไผของมันพร้อม อ่า เนาะสาวเนย
แม่นค่ะสาวเนยนั่งก้มอ่านก้มมันเบิ่งหยังพี่น้องก้มอ่านคอมเมนต์
อืม
คือเราเห็นหลายๆบางคนก็ว่าแสนสาหัสติแสนหนึ่งคือเราคลิปนี้เราก็ไม่ได้มาการันตีค่าตัวพระเอกซันนะเพราะเราก็ไม่รู้
อ่า บ่รู้อีหลีพี่น้อง
อ่ะแต่บางคนก็บอกว่าถ้ามันแสนหนึ่งจริงๆน่ะสำหรับบางคนออกว่าบอกว่าแพงแต่สำหรับคนที่เขาจ้างเขาว่าบ่แพง
อ่า บ่แพง
บ่แพงเลยนะคะสิจักบาทเขาก็พอใจ
ก็หลายชั่วโมงพร้อมเด้เพิ่นเล่นคืนหนึ่งเนาะ
อืมแม่นค่ะเนี่ย
สี่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงพู้นเด้
โอ๊ยเปรียบเทียบไปเบิดฮอดวงหมอลำสาวนกสาวน้อยระเบียบประถมดีกว่าจั่งซั้นจั่งซี้
อ่า อืม อันนี้คือ
พาแต่ว่าเพิ่นอยากเบิ่งหมอลำซิ่งแหน่แต่หมอ
หมอลำซิ่งคือจวดอย่างเดียวเด้ข้อยมักเต้ยอย่างเดียวจั่งซี้แหมพี่น้อง
แม่นค่ะ ใช่แต่หมอลำหมู่ก็มีดราม่าเด้อ
ความคิดคน ม
หมอลำหมู่มีดราม่าว่าเอาเอาตลกมาทำไมเอาลำเรื่องมาทำไมจั่งซี้
ี อ่า นั่นล่ะ
อันนี้คือคนเขาบ่มักหมอลำหมู่เขามักหมอลำซิ่ง
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละค่ะมันก็มักไผมักมัน
มักไผมักมันอีหลี แต่ส สรุปแล้วเนาะ คนเรานะ ถ้าเราคิดได้จักหน่อยหนึ่งพี่น้องคะว่า การทำมาหากินการให้ความสุขแฟนคลับ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีนี่ อีหยังที่แบบคนชอบน่ะ สมมุติว่าเขา อ่า แฟนคลับด้านหน้าเวทีนี่ชอบแบบ อยากเห็นพระเอกซัน อยากเห็นแพรวพราวแบบเพิ่นจู๋จี๋เพิ่นนี่กัน
ใช่
เห็นแล้วมีความสุข ตรงนั้นเด้พี่น้อง สิ่งที่เพิ่นจ้าง
สิ่งที่เพิ่นต้องการคือเอฟซีต้องการแค่นั้น
อ่า สิ่งที่เพิ่นต้องการ สิ่งที่เพิ่นจ้าง แม่นค่ะก็คือเพิ่นมักจุดนั้นเพิ่นยอมจ้าง
แม่นค่ะ ใช่เขาไม่ได้ต้องการอะไรไปกว่านั้นเลยเพราะฉะนั้นสรุปคลิปนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มักไผมักมันค่ะบ่มักเจ้าก็บ่ต้องจ้างนะคนเขามักเขาจ้างสิสี่แสนห้าแสนแปดแสนล้านหนึ่งเขาก็จ้าง
แม่นค่ะ เพราะว่าเขามัก
เพราะว่าเขามักนะคะให้เจ้าเปิดโลกกว้างๆบางคนเนี่ยจ้างนักร้องลิซงลิซ่ามาค่าตัวยี่สิบกว่าล้าน
อืม อ่า อืม ก็จ้าง
เขาก็จ้างเพราะว่าเขามักลิซ่าแต่ว่าไทบ้านบ่รู้จักฮอดลิซ่าก็มี่
ค่ะ บ
จั่งซี้อะค่ะพี่น้องก็อยากให้เปิดโลกกว้างๆ
อืมจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เปิดใจเปิดใจกว้างๆกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าบ่มักอีหลีอีหลีก็บ่ต้องมาเบิ่งเพิ่นดอก มันมันลำบากใจ
ค่ะ
มันทุกข์ใจเจ้าของเนาะสาวเนย
ค่ะ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้เราสองคนก็ออกมาฝากนะคะ สำหรับคนที่เป็นคิดเป็นที่ไปทางบวก
คิดอ่าคิดในทางลบอคติกับค่าจ้างหรือหยังก็ตามแต่ขอให้อยู่ในพื้นที่ของตนเองนะคะไม่ละลานคนอื่นค่ะ
โอ้ย ทางลบอ่ะพี่น้อง อ่าอคติ ค่ะ ค่ะ ค่ะ